จังหวัดพังงา ปลูกป่าและปล่อยปลาเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เน้นย้ำ อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่คู่ประเทศไทย พลตรีธีนณัฐจินดาเงิน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 41 พร้อมด้วยพลเรือตรีชัยณรงค์ขาววิเศษ ผู้บัญชาการฐานทัพเรือพังงา นายนิกรจันทร์อำไพ นายอำเภอเมืองพังงา หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกทหารผ่านศึกจังหวัดพังงา ชมรมทหารกองหนุนจังหวัดพังงา กองหนุนเพื่อความมั่นคงของชาติ จังหวัดพังงา นักเรียน นักศึกษา ประชาชนจำนวนกว่า 300 คน ร่วมกันปลูกป่าชายเลนถาวร เฉลิมพระเกียรติ และปล่อยพันธุ์ปลาเนื่องในวโรกาส 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 ที่บริเวณป่าชายเลน บ้านกลาง หมู่ที่ 6 ตำบลบางเตย อำเภอเมืองจังหวัดพังงา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และแสดงความจงรักภักดี เพื่อฟื้นฟูสภาพป่าอนุรักษ์ที่มีความเสื่อมโทรมให้ฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ และเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลนในพื้นที่สาธารณะในชุมชนของท้องถิ่น เพื่อปลูกฝังให้ราษฎรในท้องถิ่น มีใจรักต้นไม้ รักป่าไม้ หวงแหนทรัพยากรป่าไม้ และรักษาสิ่งแวดล้อม และอนุรักษ์สัตว์น้ำ จึงได้ร่วมกันปลูกป่าชายเลนจำนวน 2,200 ต้น และปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน 5,000 ตัว ที่บริเวณบางพัด หมู่ที่ 8 ตำบลบางเตย อำเภอเมืองจังหวัดพังงา คืนสู่ทะเลฝั่งอันดามัน พลตรีธีนณัฐจินดาเงินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 41 กล่าวว่า ตามคำสั่งของทางกองทัพบก ได้มีนโยบายในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น โดยผู้บัญชาการกองทัพภาคที่ 4 ได้เน้นย้ำให้มีการเข้มงวดกวดขัน สอดส่องดูแลการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งให้มีการอนุรักษ์ส่งเสริมการปลูกต้นไม้ ป่าไม้ ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เพื่อให้คนไทยมีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำ มีแหล่งอาหารทางทะเลอย่างยั่งยืน โดยในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างเจ้าหน้าที่ ข้าราชการประชาชน และนักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่